สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นการพยากรณ์ดวงด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะท่านจะอธิษฐานจิตขณะที่อาจารย์สับไพ่ได้นะคะขออนุญาตเทียบเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะคะเปิดทางให้อาจารย์พยากรณ์ดวงของท่านได้แม่นยำนะคะถ้าเป็นเรื่องอะไรที่ดีๆขอให้เกิดขึ้นจริงโดยเร็วนะคะพลังงานไพ่ใบที่หนึ่งเป็นไพ่ประจำตัวของชาวกันนะคะท่านได้ไพ่โอ้โหดีมากเลยค่ะสองหนึ่งไพ่แห่งความสุขนะคะไพ่บอกเติมสุขหรือแบ่งปันสุขก็ได้นะคะเป็นตู้เหมือนเติมความสุขนะแล้วก็แชร์สุขให้คนอื่นได้ด้วยนะคะใบที่สองนะคะเป็นเรื่องของการที่จะต้องผลักดันในเรื่องของการงานงานจะค่อนข้างหนักเหนื่อยแต่ก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะเพราะท่านสามารถเข็น ก้อนหินในนี้มาถึงช่วงสูงสุดของสิ่งที่ท่านทำได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องหาเงินหารายได้ประสบความสำเร็จได้ถึงแม้มันจะลำบากบ้างเหนื่อยบ้างนะคะแต่การเหนื่อยการลำบากมันจะทำให้เรารู้คุณค่าของเงินนะ ทำให้เราเนี่ยมีความอดทนมากในการใช้ชีวิตอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะแล้วก็ ใบที่สามเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสหชาการเดินทางปลอดภัยนะคะ เจรจาต่อรองสำเร็จนะคะไพ่บอกว่าผู้เมตตานะถือว่าดีค่ะเป็นภาพองค์พญานาคด้วยนะในตำแหน่งที่สี่ครอบครัวพี่น้อง อ่าที่อยู่อาศัยดีค่ะหกสี่ คู่ธาตุน้ำนะคะการมีพื้นที่ส่วนรวมเหมือนกับมีคนที่จะเข้ามา เอ่อเหมือนกับ อืมให้ความช่วยเหลือให้ความ นิยมยกย่องศรัทธาในครอบครัวท่านก็ได้หรือญาติพี่น้องก็กลมเกลียวรักใคร่กันดีมีปัญหาอะไรไม่ทอดทิ้งกันช่วยเหลือกันค่ะในตำแหน่งบุตรบริวารท่านจะได้ลูกน้องที่มีความสามารถหลากหลายหมายเลขสามหนึ่งนะคะ ความสามารถหลากหลายมีทั้งถือ ธนูถือดาบมีความสามารถทุกด้านก็ว่าได้นะอืมหรือก็เป็นตัวท่านด้วยไม่ใช่แค่ลูกน้องบริวารเพราะอันนี้เป็นตำแหน่งตีโกนหน้าลัคนาท่านเองก็มีสติปัญญาความรู้ความสามารถในการแสดงออกหลายๆอย่างและประสบความสำเร็จ นะคะผู้ประสบความสำเร็จเห็นไหมไพ่ออกมาก่อนที่ อาจารย์พูดอีกเนาะอืมลงมากเนี่ยท่านจะประสบความสำเร็จนะไปไหว้ขอพรกับพระพรหมได้นะฮะ เอ่อศัตรูก็กลับมาเป็นมิตรเลยค่ะนะคะหมายเลขสี่ห้าเด่นมากเลย เอ่อตำแหน่งคู่ครองนะคะมองการไกลหมายเลขสิบสองค่ะสนับสนุนกันค่ะโอ้แปลกนะหนึ่งสองสองหนึ่งท่านสองหนึ่งเขาหนึ่งสองนะอ่าเป็นคู่พลังงานตรงกันเลยค่ะแบบนี้นะคะกำลัง ดาวดาวราหูนะคะ แปลว่าความรักความหลงในตัวมี passion ที่ดีต่อกันเสมอนะ ในตำแหน่งสุขภาพไม่ระวังอาการปวดหัวปวดเมื่อยเนี่ยนะคะ เครียดความดันมีปัญหาได้โดยเฉพาะคนสูงวัยนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นภาพ พระพิฆเนศพื้นที่แห่งสติปัญญา พระพระพิฆเนศคุ้มครองก็ได้เพราะสุภาพแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วก็ผู้ใหญ่รักอุปถัมภ์นะคะตำแหน่งการงานจะได้ชัยชนะได้โล่รางวัล ห้าสามคู่สมผลรางวัลความสำเร็จเลยนะคะ ตำแหน่งโชคลาภลาภะสองแปด ลงมือทำคือคำตอบท่านมีความรู้ความสามารถอะไร ทำเต็มที่เลยค่ะความสำเร็จรออยู่เนี่ยความสุขเห็นไหมในที่สุดท่านก็ เนี่ย อันนี้ก็เติมสุขอันนี้ก็สุขเห็นไหมมีความสุขความสมหวัง นะคะหมายเลขสามห้าคู่สมพล พลังงานดีนะคะโชคลาภท่านก็จะมี สองแปด สามห้าสามหนึ่งนะคะแล้วก็ เอ่อสามเจ็ด หนึ่งสองประมาณนี้นะคะพลังงานโชคลาภของ อ่าชาวราศีกันต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่นะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวราศีกันค่ะ Tower เพิ่งจบความสัมพันธ์กันไปแบบไม่คาดคิด ทั้งที่ใจยังรักและผูกพัน ยังอยู่ตรงนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงยังรอ รอเธอเสมอ ยัง คือเหมือนยังยึดมั่นเชื่อมั่นยังศรัทธาในความรักต่อให้จะมีปัญหาก็ตามนะคะ คืออาจารย์มองว่าชาวกันยังยังรอให้เขากลับมาอยู่พวกท่านอาจจะทะเลาะกันแล้วบอก ตัดสัมพันธ์บอกเลิกกันไปนะ เรามาดูเขาเลยเขาเป็นไงอยู่ตอนนี้เขาจะกลับมาไหมที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย เขายังรักท่านอยู่ไหมจะกลับมาไหมถามจากไพ่เลยนะ เขาจะกลับมาไหมเขารักท่านอยู่ไหมนะคะมาค่ะ เออสี่ถ้วยเลยค่ะยื่นถ้วยให้เลย ขอปรับความเข้าใจขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่ และจะไม่กดดันไม่อะไรท่านอีกด้วยนะจะให้ท่านใช้ชีวิตแบบมีความสุขหลาล้า จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ท่านมีความสุขเท่าที่เขาจะสรรหาอะไรมาได้หรือท่านอยากออกรถป้ายแดงหรือเปล่าเหมือนเขาจะซื้อให้ด้วยนะเนี่ยกลับมาครั้งนี้ปนเปื้อเลยนะคะขอไพ่อนาคตค่ะความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตนะ ไพ่บอกว่ายังไง ราชินีพระจันทร์ ราชาไม้น่าจะแปลว่าเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆนะคะ อัศวินถ้วย เด็กถือเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของคุณเนี่ยนะคะ ทำให้เขารักเขาหลงคุณอยากได้อะไรเนี่ย เขาจะ support อ่า รถบ้าน อ่า เงินก้อนใหญ่ๆ คุณจะได้จากเขานะคะ พวกคุณจะสมหวังในความรักและอาจจะมีแผน มั่นหมายแต่งงานแล้วก็ แผนมีเรื่องของ การตั้งครรภ์ได้นะคะ สิบถ้วยเด็กถือเหรียญเนี่ยมีไพ่เด็กขึ้นมา เพราะฉะนั้นพวกพวกคุณจะสมหวังลงเอยกันด้วยดีนั่นแหละค่ะ ขอพลังงานไพ่ ความในใจเขาผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ ไพ่บอกว่าเขาอะ ไม่เคยโกหกไม่เคยปิดบังไม่ได้สวมหน้ากากนะ รักคุณเร็วๆนี้แหละต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเข้าใจ คุณยังน่ารักสำหรับเขาอยู่เสมอนี่คือความรู้สึกของเขาผ่านไพ่นะคะ และขอดู Key of the Love จะบอกว่ายังไง ไพ่บอกว่าเขาอยากให้ คุณน่ะสนใจเขา แล้วเขาก็บอกเลยว่าโอ้โหโลกนี้มีแค่เรานี่แหละเราสองคนนี่แหละ อ่าชีวิตเราเหมือนฟ้าหลังฝนแล้วนะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะโอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ แปดเหรียญ ราชินีถ้วย อืมเหมือนคนโสดยังขยันขันแข็งกับงานอยู่เลยนะมีความสุขกับการทำงานการหาเงินหารายได้มีความสุขกับการอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะ เออชอบเดินทางท่องเที่ยว นะคะ เวลาว่างอืมเวลางานทำเต็มที่ว่างเมื่อไหร่อาจจะออกออกแบบ หาธรรมชาติหาความสุข ชอบอะไรที่มันปลีกวิเวกซะด้วยนะเนี่ย นะคะคุณก็เหมือนกับปล่อยชีวิตไปกับ ธรรมชาตินั่นแหละเวลาที่งานก็ทุ่มเทกับงานเวลาว่างก็คือน่าจะเข้าไปเกี่ยวกับข้องกับ การ เยียวยาตัวเองในเรื่องของ ความสุขกับในแนวธรรมะหรือธรรมธรรมชาติอาจารย์มองมองคุณประมาณนั้นเลยในไพ่นะ เออคือคุณยังยังไม่ได้คิดจะเปิดใจกับใครสักเท่าไหร่ นะคะยังกังวลกับเรื่องราวในอดีตที่เจ็บปวดมาด้วยห้าเหรียญน่ะ เคยบอบช้ำเคยเจ็บเจ็บหนักมาไงก็เลยมองว่า เราไม่ได้ให้ค่ากับความรักสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะคิดอย่างนี้แล้ว สวรรค์เนี่ยมันอาจจะ บันดาลใครแล้ว มาสะกิดใจทำให้คุณเกิด ความรู้สึกอยากเปิดก็ได้นะอ่ะดูนะคะมีไหมล่ะ อืม ก็เหมือนเดิมค่ะยังนิ่งอยู่เลยค่ะถามว่ามีไหมก็มีคนมาคุยอะแต่คุณก็มองว่ามันไม่ใช่เอออะไรประมาณนี้ก็ยัง อืมก็ยังไม่เปิดใจคุยทั่วๆไปแต่ไม่มีความรู้สึกอยากอยากที่จะ เอ่อศึกษาอะไรไปมากกว่านี้อ่านะคะ อ่าขอดูอนาคตอีกสักห้าใบหน่อย อืมท่านยัง อาจจะมีเกณฑ์พัฒนาตัวเองอ่ะให้ประสบความสำเร็จมากๆในหน้าที่การงานแล้วค่อย มาพิจารณาในเรื่องของความรักนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะสรุปแล้วอาจารย์มองว่าคนโสดปักนี้ยังนิ่งอยู่เลยเนี่ยไปปฏิบัติธรรมขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคะแล้วดูดิไพ่เหมือนปีกวิเวกอ่ะเออประมาณนั้นน่ะนะคะแล้วอยากทุ่มเทกับงาน นะคะ แล้วก็บทเรียนในอดีตมันก็อาจจะฝังใจอยู่ด้วยไงก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ที่จะอืม ให้ความให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่คือคุยนะคุณก็รักษามารยาทได้ดีนะ ก็คุยอ่ะ อ่าก็ดูไปอ่ะเออแต่ยังไม่มีใครประทับใจพอที่คุณจะเปิดใจนะคะคุณก็ยังไปนั่นแหละโฟกัสกับเรื่องของงาน เรื่องของ เอ่อการสร้างสรรค์การสร้างตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะโอเคนะคะไพ่ก็อ่านได้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ